สวัสดีครับ กลับมาพบกับการรีวิวปากกานะครับ แต่ที่นี้คือพิมพ์ดีด นะงงไหมคือพิมพ์ดีดมันอยู่ในกลุ่มเครื่องเขียน ผมก็เลยจับอยู่ในกลุ่มรีวิวปากกานะ มาทีนี้เรามาดูกันว่าเราจะมีวิธีเปลี่ยน ผ้าหมึกพิมพ์ดีดอย่างไร หลายคนอาจสงสัยผ้าหมึกคืออะไร พิมพ์ดีดคืออุปกรณ์ ที่เราสามารถใช้พิมพ์ข้อความนะครับ ในสมัยก่อนนะครับในสมัยก่อน ซึ่ง การที่เขาจะใช้งานได้เนี่ย ถ้าเป็นปรินเตอร์สมัยใหม่ก็จะมี เป็น แท้งหมึกนะครับหรือเป็นหัวพิมพ์นะต่อมาในพิมพ์ดีดเนี่ยเขาจะมีผ้าหมึกและผ้าหมึกเป็นเปลี่ยนยังไงนะครับซึ่งเราสามารถหาซื้อผ้าหมึกได้นะครับตามร้านเครื่องเขียน ก็ปัจจุบันยังมีขายอยู่นะครับ เราจะมีวิธีเปลี่ยนยังไงล่ะมาเรามาดูอุปกรณ์ก่อนนะครับที่เราจะต้องมีคือเรามีผ้าหมึกตัวใหม่นะครับ มีไม้จิ้มฟันเอามาทำอะไรก็เดี๋ยวรู้กันนะครับ แล้วก็มีแผ่นอะไรก็ได้นะครับมาลองเพื่อที่จะเอา ตัวผ้าหมึกเก่าของเรานะครับออกมา ทีนี้วิธีการเปลี่ยนก็คือ เราก็ทำให้พิมพ์ดีดเราอยู่ในสภาพพร้อมใช้งานนะครับแล้วไอ้แผงตัวนี้นะครับเราก็จับนะครับยกมันขึ้นมานะครับมันจะมีหมุดอย่างเงี้ยนะครับ ฝังอยู่ไม่เป็นไรมันไม่ได้พังนะครับมันถอดได้นะครับถอดออกมา แล้วก็ทีนี้ตรงนี้แหละเนี่ยคือตัวผ้าหมึกเรานะครับตัวผ้าหมึกเรา นะครับตัวผ้าหมึกเนี่ยมันจะมีกลไกการใช้งานก็คือพอเวลาเราพิมพ์ไปเรื่อยๆเนี่ยผ้าหมึกมันจะหมุนใช่ไหมครับเห็นไหมมันจะหมุน พอมันหมุนครบรอบแล้วเนี่ยปึ๊บ นะครับพอหมุนครบรอบเนี่ยมันจะมีกระเดื่องตัวนี้ตัวหนึ่งนะตรงเนี้ย พอมันครบเสร็จมันก็จะดึงกระเดื่องตัวนี้นะครับตัวนี้ดึงกลับมา พอดึงกลับมาปุ๊บเราก็จะ เนี่ยนะครับหมุนกลับทีนี้เราจะมาดูวิธีการเปลี่ยนผ้าหมึกกันวิธีการเปลี่ยนผ้าหมึกเนี่ยคือเราต้องถอดตัวเก่าออกนะครับมันจะมีก้านอยู่ด้านในนะครับฝั่งนี้ก็มีก้านเหมือนกันนะครับเราก็ ปลดก้านนะครับแล้วก็ดึงออกมาตรงๆนะครับ แล้วก็ค่อยๆค่อยๆหมุนมานะครับวางไว้ก่อนทีนี้แหละไม้จิ้มฟันเนี่ยเราเอามาทำอะไรนะครับไม้จิ้มฟันเนี่ยเราเอามาเพื่อที่จะ ถอดผ้าหมึกที่อยู่ ในตัวหนีบ4ช่องตรงนี้นะครับ เราก็ เอาผ้าหมึกนะครับค่อยๆเอาไม้จิ้มฟันเนี่ย งัดผ้าหมึกขึ้นมานะครับหลุดแล้ว1อันนะครับแล้วก็ ค่อยๆเอาลงนะครับนี่หลุดมาแล้วแล้วก็ม้วนม้วนเข้าไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ถอด นะครับถอดหลุดถ้าไม่ใช้ไม้จิ้มฟันเนี่ยนิ้วมือเราจะเปื้อนนะครับ แล้วพอมาถึงตัวสุดท้ายนะครับเราก็ง้างนะครับแล้วก็ดึงผ้าหมึกเก่าออก ทีนี้ เราก็ม้วนเก็บไว้ก่อน นะครับวางไว้ หาอะไรรองด้วยนะครับกันเปื้อน แล้วเราก็มาเอาผ้าหมึกตัวใหม่เรานะครับก็แกะออกมานะครับค่อยๆแกะ หยิบออกมาตรงๆผ้าหมึกจะมี2ด้านนะครับดูให้ดีๆ นะครับว่าจะใส่ด้านไหนลงไป ซึ่งจริงๆแล้วมันก็ใส่ได้ทั้ง2ด้านแต่วิธีการใส่ก็คือ เราต้องเอาตัวเนี่ยนะครับไอ การหมุนของผ้าหมึกอ่ะอย่า เอาด้านนี้ใส่นะให้พลิกออกจากตัวนะครับวิธีการใส่ก็ใส่ด้านที่มีผ้าหมึกเยอะๆเนี่ยลงไปก่อนนะครับฝั่งไหนก็ได้แล้วแต่เราจะกลับถ้าเราหมุนด้านนี้ก็ใส่ฝั่งนี้ ถ้าเราพลิกมาด้านนี้เองก็ใส่ฝั่งนี้ ผมใส่ฝั่งนี้ก่อนแล้วกันนะครับก็ ใส่ มันจะ มีก้านตรงเนี้ยนะครับตรงเนี้ย ให้เอาผ้าหมึกนะครับไปอยู่เหนือก้านก่อน แล้วใส่กลับเข้ามาแล้วก็ ใส่ตัวแกนนะครับ เข้าไป แล้วก็ปิดอันนี้คือเสร็จแล้วด้านหนึ่งนะครับ ทีนี้ถ้าหลายคนที่ไม่เคยเปลี่ยนอาจจะเจอว่าทำไมเราดึงแล้วผ้าหมึกไม่มานะครับเพราะว่ามันติดกระเดื่องตรงนี้อยู่เราต้องมา ปลดนะครับถ้าฝั่งนี้กดไม่ได้ก็มากดฝั่งนี้นะครับ มันก็จะดึงออกมาได้แล้วเนี่ยนะพอดึงมาเสร็จปุ๊บ เราก็ เอาผ้าหมึกเนี่ยมาใส่ตรงนี้ก่อนก็ได้นะครับแล้วค่อยไปใส่ตรงสี่ช่องนี้ นะครับเอาผ้าหมึกมาใส่ตรงนี้ก่อนก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำวิธีนี้แล้วกันมันง่ายสุดนะครับใส่เสร็จทีนี้พอเหลือช่วงเนี้ย ก็ถ้าใครที่ยังไม่ชำนาญก็ใช้ไม้จิ้มฟัน2อันก็ได้นะครับ ก็ค่อยๆ จัดตัวผ้าหมึกเนี่ย ให้เข้าไปอยู่ในก้าน ถ้ามันไม่สะดวกก็สามารถใช้นิ้วเนี่ยค่อยๆแตะ แป้นตัวไหนก็ได้นะครับให้ไอตัวขาล็อกผ้าหมึกมันยกขึ้นมาแล้วเราก็ ค่อยๆ ใส่ผ้าหมึกเข้าไป นะครับอย่างนี้ มันค่อนข้างจะเก้งก้างเก้งก้างนิดนึง อันนี้ใส่ด้านแรกเสร็จแล้วเหลืออีกด้านหนึ่งนะครับก็ทำเช่นเดียวกัน ถ้าใส่ไม่สะดวกเนี่ยกดแป้นตัวไหนก็ได้สักตัวหนึ่งให้ก้านยกผ้าหมึกมันยกขึ้นมาแล้วเราก็เอาไม้จิ้มฟันน่ะค่อยๆค่อยๆ เกลี่ยนะครับเขี่ยเขี่ย ตัวผ้าหมึกเข้าไปในก้านล็อก ทีนี้ก็เสร็จแล้วเราก็จัดผ้าหมึกให้ตึง นะครับ แล้วก็ปิดฝาครอบทีนี้ก็ พิมพ์ดีดเราก็พร้อมใช้งานแล้วนะครับอันนี้ก็เป็นวิธีการเปลี่ยนผ้าหมึกง่ายๆนิ้วไม่เปื้อนด้วยนะครับเห็นไหมนี่ มีแค่ไม้จิ้มฟัน1อันหรือถ้าใครยังไม่ชำนาญก็เอาไม้จิ้มฟันมาสัก2อันนะครับ ค่อยๆจัด เข้าไปอย่างนี้มือก็ไม่เปื้อนแล้วนะครับก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับเดี๋ยวมาดูกันไปว่าคลิปหน้ามีอะไรที่น่าสนใจมารีวิวให้ชมกันนะครับขอบคุณครับ